พี่น้ำ
อันนี้เขาเป็นบ้านเช่า
พี่เต้ย พี่เต้ย
อุ้ย
อุ้ยโทษทีครับ
<laughs> ตกใจ พี่ พ่อที่ชื่อเสรีคุ้มวงอยู่ไหมครับผม
พ่อหนูค่ะ
ไม่ไอที่บ้านหลังนี้มีคนที่ชื่อเสรีคุ้มวงอยู่ไหม ไม่มีหรอ
ภารกิจตามหาพ่อให้พี่ทัดดาวตอนนี้เราเจอบ้านเป้าหมายแล้วล่ะครับงมจากทะเบียนบ้านดั้นด้นตามหาจนพิกัดชัดเจนตอนนี้เราเจรจากับคนในบ้านที่กำลังปฏิเสธเราทั้งที่ชื่อบุคคลที่เราตามหาก็ทนโท่ว่าเรามาไม่ผิดหลังแน่ๆครับ
อ้าวแต่ว่าชื่อเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะพี่ ตรงนี้1/13ไหม
ใช่ ใช่
พี่เป็นเจ้าของบ้านหรือคนเช่าหรืออะไร
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลานเจ้าของบ้านเหรอครับผมเจ้าของบ้านอยู่ที่ไหนอะพี่มีเบอร์ให้โทรคุยไหม
ใช่ ลุงเหรอคะ
ใช่
เสรีคุ้มวง
คือผมชื่อเต้ยนะเต้ยทำรายการตามหาคน
หนูเคยดูรายการอยู่ที่
ใช่ไหมมีลูกเขาจะตามหาพ่อน่ะ ใช่
ไม่มีนามสกุลคุ้มวงนะคะนามสกุลสิริสัมพันธ์นะคะ
เดี๋ยวนะ
หรอ
ใช่ค่ะ
เต้ยจะคุยกับ
เอ้ยไม่ใช่คุ้มนามสกุลคุ้มแก้วฮะ
อ๋อคุ้มแก้วเหรอ
ไม่ใช่คุ้มวงพี่คุ้มแก้ว
ไม่รู้จักค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นหลานสาวของเจ้าของบ้านครับไม่แปลกที่เธอจะปฏิเสธเราหนักแน่น แต่คนที่เราคิดว่าเป็นพ่อของพี่ทัดดาวก็คือพ่อของเธอคนนี้นี่แหละครับจะเป็นไปได้ไหมว่าเธออาจไม่รู้อดีตของพ่อตัวเอง ก็เลยปฏิเสธเรา
เสรีคุ้มแก้ว106/13เนี่ยจรัญสนิทวงศ์
หรือว่าเขาเปลี่ยนนามสกุลหรือเปล่า
ไม่มีค่ะถ้าชื่อเส
เอ้ยพ่อโทษนะคะพ่อพี่อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะประมาณเกือบ50
50-60ได้ยัง
48 49เนี่ยค่ะพี่
พี่ขอรบกวนพี่โทรถามพ่อให้หน่อยได้ไหม
อ๋อ
ตอนนี้พ่ออยู่ในเรือนจำ
เพราะว่ารู้ อ้าว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่เป็นลูกเขาเลยใช่ไหม
ใช่
เออ เขาเคยไปมีเมียอื่นมาก่อนไหม
อันนี้หนูไม่แน่ใจ
ไม่รู้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่รู้จักคนชื่อลำพันธ์ไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้ใช่ไหม
ใครที่จะพอเป็นญาติเขาแล้วคุยได้บ้าง ที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพ่ออะไรเงี้ยครับ
เพื่อนคุณพ่ออะไรเงี้ยครับ
ไม่มีค่ะเพราะว่าลุงหนูก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยอะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสง
เพราะแรงแห่งใจ